ทุกคนถ้าเกิดเรา search หาร้านนี้ของอร่อยก็จะเจอนะเนี่ยนี่นี่นี่ทุกคนดูสินี่เรามาตัวจริงๆอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงถนนคทาธรไม่ไกลจากสถานีรถไฟราชบุรี นี่ค่ะเขาจะมีเมนูใน Google search หาได้เลยนะจ๊ะทุกคนนี่นี่นี่ทุกคนจ๋า ข้าวทรงข้าวซอยเกาเหลาอยู่ในนี้แล้วฮะของจริงนะฮะนี่ฮะอร่อยมากแต่เราต้องกินทีละอย่างนะฮะทุกคน อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูเป็นแบบต้มยำอร่อยมากไม่ต้องปรุงเลยค่ะ บีบมะนาวใส่แล้วเลิศเลยทุกคนจะ perfect มากเดี๋ยวเราจะต้อง check out แล้วค่ะเพราะกินข้าวซอยไปแล้วพุงกางเดี๋ยวต้องอาจจะ take away ไปกินแซ่บต่อที่โรงแรม East M R Stay Boutique จากทุกคนจ้ะอ่ะป้อน อืมอร่อยมากหอม เหนียวนุ่มนุ่มนุ่ม ใครอยากเผ็ดก็ใส่พริกหน่อยนึงทุกคน อืมอร่อยมาก อืม <coughs> ที่สำคัญทุกคนน้ำซุปเขาอร่อยมากค่ะ ดูสิ มีความเป็นผักชี <coughs> อร่อยมากแซ่บมาก อืม นี่จ้าทุกคนแล้วเราก็ต้องออกนะฮะพออิ่มแล้วก็ต้องออกนะฮะ นี่ บรรยากาศเลิศมากตรงทำเลทองตรงนี้เลยทุกคนสี่แยกถนนถนนคทาธรชื่อเพราะไหม ถนนคทาธรทุกคน นี่ฮะ กระเป๋าเราก็ซิปแตกนะฮะแล้วก็อะไรฮะเป้ก็ซิปพังทุกคนแหมแต่โชคดีที่มากินอาหารอร่อยนะฮะ อ่ะเรากำลังไป อี เอส เอ็ม อาร์ อ๋อเมื่อกี้เราขนมจีนน้ำเงี้ยวเขาอร่อยมากทุกคนระหว่างนี้เราก็พูดไปเดินไปเนาะอย่าหาว่ากล้องสั่นนะจ๊ะ อืม เราไม่ได้ยืนถ่ายนิ่งๆไปตัดต่อนี่ไม่ต้องตัดต่อฮะสดๆเลยทุกคน นี่คือครั้งแรกบรรยากาศว้ายรถน่ารักทุกคนดูสิทำไมเราไปไหนเราเจอแต่รถน่ารักก็ไม่รู้เนาะอืมอ่ะร้านนี้ของอร่อยทุกคนผ่านหมดเลยสิบผ่านนะฮะขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยจริงๆเขาบอกดั้งเดิมนี่เป็นของอย่างที่บอกเนาะชาวพม่าเขาก็แตกกระสานซ่านเซ็นรบกันนะฮะบ้านเมืองเขาเขาก็อพยพมาทางล้านนาเหนือไทยฮะเขาก็ตั้งรกตั้งฐานอยู่ที่นั่นฮะปักหลักตั้งฐานอยู่แล้วก็ทำเอาหงอาหารเป็นน้ำงิ้วน้ำเงี้ยวมาจนทุกวันนี้ของเราก็ทำแซบสารต่อมีทั้งข้าวทรงข้าวซอยขนมจีนน้ำเงี้ยวทุกคนไอ้ทุเรียนก็มีค่ะ ไอ้ทุเรียนทุกคนแต่ที่แน่ๆคือนี่เราหันไปดูอีกทีหนึ่งนะสี่แยกตรงนี้จำง่ายๆนะร้านนี้ของอร่อยมีข้าวหมูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกต้มยำก็อร่อยแล้วก็ต้มเลือดหมูก็เปิดแต่เช้าเลยนะอร่อยมากไม่ต้องปรุงเลยทุกคนเอาแล้วแต่คนชอบบางคนชอบใส่เผ็ดหน่อยใส่เค็มหน่อยแล้วแต่เลยแต่ก็บางคนสุขภาพนะฮะเขาก็จะไม่ปรุงอะไรที่เป็นปรุงแต่งอร่อยธรรมชาติไปเลยทุกคนจ๋า นะฮะเรากำลังไปเช็คอินที่ อี เอส เอ็ม อาร์ Stay Boutique จากทุกคนประมาณหนึ่งกิโล เคยได้ยินไหม โอ้ไอ้มีช้างด้วยเหรอ นี่มีช้างอยู่ตรงกลางฟุตบาทเนี่ยฮะ นี่ฮะเดินริมๆนะอุ้ยทำไมเงียบสงบจังเลยเมืองราชบุรีว้ายเราเจอเสือลายพาดกลอนทุกคนดูสิ สวยมาก สวยมากลูก ว้ายสวยมาก ระวังรถนะลูกนะ นี่ไงโอ่งมังกรทุกคน รถอย่าเพิ่งมาหาเราข้ามเสร็จก่อนทุกคน นี่โอ่งมังกร นี่ค่ะ แล้วก็เดิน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 ก็จะเจอ ช้างน้อยสามเชือก อันนี้ลูกปาล์มหล่นนะฮะไม่ใช่ขี้แพะนะฮะ เหมือนขี้แพะเลยเนาะ นี่ฮะลูกปาล์มข้างบนนะฮะทุกคน นี่ฮะ ต้นปาล์มอะไรก็ไม่รู้สวยมากทุกคน แล้วก็จะเจออีกโอ่งมังกร จริงๆน่าจะปลูกต้นไม้เนาะ นี่ฮะทุกคนเราเดินออกมาจากร้านนี้ของอร่อยใช่ไหม เราก็เดินออกมาตอนนี้เหลืออีกประมาณหนึ่งกิโลนิดๆก็จะถึงที่พักให้ชมบรรยากาศราชบุรีเมืองโอ่งมังกรไปก่อนทุกคนจะเป็นแบบนี้ฮะ เราก็เดินตรงมาจากรถไฟยังไม่ได้เลี้ยวไปไหนเลยนะทุกคนเนี่ยอันนี้ร้านอีปั้นคำหอมเป็นแบบเบเกอรี่เหรอฮะ อ๋ออีปั้นคำหอมของดีเมืองราชบุรีนอกจากจะเป็นร้านอร่อยอร่อยหอนาฬิกาเราเห็นแล้วนั่นไงข้างหน้า นอกจากโอ่งมังกรก็จะบอกว่าสับปะรดบ้านคาอยู่ตรงไหนอะสับปะรดอร่อยเหรอฮะ แล้วก็กระยาศาสตร์น้ำอ้อยมะพร้าวกระยาศาสตร์ทุกคน นะฮะแล้วก็ของดีอันนึงกุนเชียงราชบุรี นะฮะผักกาดดองเปรี้ยวอ๋อเหรอผักกาดดองเปรี้ยวกินกับข้าวซอยเมื่อกี้อร่อยทุกคนแล้วก็เส้นหมี่ซั่วบ้านโป่งบ้านโป่งเขาเป็นเมืองใหญ่ค่ะเผลอๆใหญ่กว่าเมืองราชบุรีอีกเขาก็เลยแนวแบบ ดูคนบ้านโป่งเขาจะแนวแบบอีโก้อีโก้อยู่เหมือนกันนะที่เคยเจอเล่าให้ฟังจำได้ไหมผู้ปกครองอ่ะคุยกันอยู่ดีๆแล้วทำเป็นหญิงอันนี้ลาวระเริงทุกคน ราวร่าเริงเหรอฮะอ๋อเออน่าสนใจนะเนี่ย ว้ายน่าสนใจ เราเจอแล้วทุกคนครั้งแรกในชีวิตนี่คือหอนาฬิกาไม่ซ้ำใครของจังหวัดราชบุรีนะฮะตกลงคนดังๆมีอีกหลายคนนะราชบุรีใครอะออยธนาใช่ไหมธนาที่ลิฟกับออยสมัยก่อนแล้วใครอีกอ๋อบิลลี่โอแกนนะที่ร้องเพลงอย่างนี้ต้องลาออกหรือฝังไว้ในผืนดินจำได้ไหมฟังหรือว่าเพลงวันนั้นวันนี้วันไหนวันนั้นที่เราฝันกันว่าดีวันนี้อาจจะมีรถสองแถวสีฟ้าด้วยทุกคนนู้นวิ่งไปนู้นแล้วทุกคนดูสินู่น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  วันนั้นวันนี้วันไหนแต่วันนี้เราอยู่ที่ราชบุรีฮะทุกคนว้ายมีร้านของกินเยอะมาก นะฮะบิลลี่โอแกนก็เป็นคนราชบุรีอ๋อครูพยงมุกดาศิลปินแห่งชาติไงก็เป็นคนรักแต่งเพลงมากมายที่ร้องเพลงที่แต่งเพลงไหนว่าจะจำจะจำจะจำไม่ลืมอะไรอะจำได้ไหม นั่นแหละก็เป็นผลงานของครูพยงมุกดาหรือเป็นไปไม่ได้อะจำได้ไหมเพลงไปไม่ได้ที่อาต้อยเศรษฐาศิลปินแห่งชาติร้องเอาไว้อะที่ร้องว่า ถ้าฉันมีสิบหน้า ดังทศกัณฐ์สิบหน้านั้น อะไรเงี้ยเนี่ยเพลงเป็นไปไม่ได้ที่นันทิดาแก้วบัวสายนายกอบจสมุทรปราการก็เคยเอามาร้องบนเวทีเหมือนกันนะฮะเพลงนี้ครูพยงมุกดาศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ชาวราชบุรีเป็นคนประพันธ์ขึ้นนะทุกคนเห็นไหมคนเก่งๆราชบุรีเยอะมาก นี่เราเดินเลี้ยวมาทางนี้แล้วนะฮะทุกคนจากเมืองราชบุรีครั้งแรกในชีวิตทุกคน นะฮะโอ้ยบึงกว้างใหญ่ไพศาลทุกคน ราชบุรี คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกรพระขนอนหนังใหญ่ทุกคน นะครับ ให้เห็นบรรยากาศนะฮะ รถไม่พลุกพล่านนะทุกคนเนาะ ทุกคนมีสามล้อด้วยนะที่นี่นะฮะ นี่ ว้ายตำนานโรตีมีต้นองุ่นด้วยทุกคน นี้เราน่าจะมากินตำนานโรตีเนาะ นี่จ้าทุกคนเรากำลังอีกสามร้อยห้าสิบเมตรก็จะถึงที่พักนะฮะทุกคนถามว่าแล้วที่พักหายังไงมันเยอะมากนี่ก็มีคนแนะนำมาแล้วก็ไป search ดูใน Google ประมาณนี้ฮะว่าอยู่จากรถฟงรถไฟยังไงอย่างเงี้ยก็มาเจอ อี เอส เอ็ม อาร์ Stay Boutique ไว้นี่มีไก่ทอดหาดใหญ่มาขายที่นี่เราต้องไปสอดแนมดูว่าเป็นไก่ทอดหาดใหญ่แท้หรือเทียมเพราะว่าถ้าแท้ต้องมีหอมทอดด้วยนะฮะทุกคนหอมทอดนะฮะ นั่นข้างหน้าจะเป็นวัดอะไรอีกข้างหน้าเหมือนจะเป็นวัด อ่ะผ่านฮะติดป้าย เอ่อไก่ทอดหาดใหญ่ฮะแต่เราเข้าไปถามแล้วเขาจะเหมือนกับดูเหมือนตกอกตกใจอะไรประมาณนี้ฮะ อาจจะแบบฟ้าดินไม่ได้ให้เราอยากจะโปรโมทให้เขาแหละ นะฮะเพราะไก่ทอดหาดใหญ่มีเยอะเดี๋ยวนี้เอาชื่อไปขายแล้วเป็นของปลอมทุกคนไม่มี กระหอมถ้าไม่มีหอมทอดโรยข้าวเหนียวร้อนๆนี่แสดงว่าของปลอมแล้วก็เดี๋ยวนี้มีอะไรก็ไม่รู้มีหนังกงหนังไก่ขายประกอบมันทำให้ความอร่อยมีการใช้หอมเนี่ย ผสมแป้งมันก็เลยไม่อร่อยแล้วก็ไก่ก็เหนียวแข็งข้าวเหนียวก็แข็งถ้าไก่ทอดหาดใหญ่แท้ๆนะครับจะต้องข้าวเหนียวนุ่มค่ะก็ใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูเย็นก็ไม่คืนตัวอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยผลของการที่เราไปไหนตอนไหนเราก็จะเห็นอะไรดีอะไรแท้ถูกไหมฮะเราก็จะบอกต่อร้านไหนดีร้านไหนไม่ดีเราก็ไม่ลงให้ ร้านไหนไม่อร่อยร้านไหนบริการไม่ดีโรงแรมไหนไม่น่ารักไม่ควรไปเหยียบเราก็ไม่บอกต่อแต่เราก็ไม่ไปพูดถึงถูกไหมฮะเราจะพูดถึงแต่สิ่งที่ดีฮะทุกคน ว้ายทุกคนเจอแล้ว อี เอส เอ็ม อาร์ นี่ไงทุกคนฮันเดี๋ยวเราหยุดเท่านี้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวไปทุกคนจ๋าแล้วเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะนี่ไง อี เอส เอ็ม อาร์ Stay Boutique เนี่ยเลี้ยวขวา ร้อยเมตรจากทุกคนซอยแม้นลำลึกซอยสิบสามเลิศมากทุกคน